สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ Weekly C three ในสัปดาห์นี้อยากพาคุณผู้ชมคิดตามสิว่าชีวิตคนไทยเกือบ เจ็ดสิบ ล้านคนจะเป็นยังไง ถ้าเกิดข้อมูลที่วุ่นวายของเรานั้น สามารถอยู่ได้ในบัตรประชาชนเพียงใบเดียวค่ะ ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ภาครัฐต้องวางแผนกันยกใหญ่แน่นอนค่ะ เพราะข้อมูลคนเกือบ เจ็ดสิบ ล้านคือข้อมูลอันมหาศาล ปีนี้ทางกระทรวง ICT เลยออกมาแนะนำหน่วยงานที่รับผิดชอบจัดการโดยตรง ที่จะมีบทบาทเข้มขึ้นแน่นอน กับหน่วยงานที่มีชื่อว่าสรอ หรือสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ ล่าสุดมีงานแถลงข่าวภายใน เพราะว่าก่อนอื่นต้องทำให้บุคลากรทุกกระทรวงทุกหน่วยงาน เข้าใจตรงกันและก็ปรับตัวทันยุคไอทีที่ข้อมูลทุกอย่างถึงกันด้วยอินเทอร์เน็ตเป้าหมายฟังเข้าใจง่าย คือการผสานข้อมูลประชาชนทุกอย่างเอาไว้ที่เดียวกันค่ะ เปรียบได้กับตอนนี้ภาครัฐบอกเราว่า จากที่แต่ละหน่วยงานใช้ตู้เก็บเอกสารของใครของเขา จะกลายเป็นเราจะใช้ตู้เก็บเอกสารเดียวกันคือบนโลกออนไลน์ ต่อไปประชาชนคนเดียวบัตรใบเดียว จะดูข้อมูลได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ใบเกิดไปยันเอกสารสิทธิทางการแพทย์เป็นต้น นี่เลยเป็นที่มาของคำว่า G-cloud ไม่ต้องนั่งทางในอีกต่อไป เพราะว่าต่อไปนี้ประวัติใครจะเป็นยังไงเรื่องอะไรจะรู้หมดฐานข้อมูลถึงกันด้วยอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมการประชุมระดับภูมิภาคของทางสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ได้ในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ เป็นการถ่ายทอดสดผ่านทางออนไลน์นะคะ ตามเว็บไซต์ที่ซีขึ้นให้ด้านล่าง หรือจะติดตามข่าวโดยการที่ซีสรุปให้ผ่านทาง facebook.com/Chatpawee ก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ